วันนี้ผมมารีวิวโน้ตบุ๊ก gen ใหม่กันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น MSI Stealth 16 Studio รหัส A13V นะครับ คร่าวๆเลยนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็โอเคโน้ตบุ๊ก gaming แน่นอนนะครับ เพราะว่าตระกูล Stealth ของ MSI ที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นกี่ gen ก่อนเนี่ยครับ มันก็คือโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันคือ Stealth 16 Studio นะครับ หน้าตาอะไรต่างๆ มันก็ยังเป็นโน้ตบุ๊ก gaming อ่ะคุณลองดูดิ มันยังไงมันก็เข้าใจว่าเป็น gaming นะ ยกเว้นอย่างเดียวนะครับ เห็นคำว่า GeForce RTX Studio นะครับทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้เป็น gaming ที่สามารถทำงานได้ด้วยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 สีก็คือสี Pure White กับสี Star Blue นะครับ White ก็จะเป็นสีขาวเลย ส่วนสี Star Blue เนี่ยผมเรียกได้ว่าแทนสีดำแล้วกันนะครับ เพราะที่คุณเห็นเนี่ยอันนี้คือสี Star Blue นะ คุณดูออกปะว่ามัน blue จริงๆแล้ว ผมว่ามันเป็นสีดำนะ แต่ถ้าคุณเจอกับแสงสว่างมากๆเนี่ย มันก็จะออกโทนเป็นสีกรมท่าที่แบบว่าเข้มมากๆ ออกไปทางเกือบๆดำจะว่าไงก็ได้ถึงเป็นที่มาของชื่อคำว่า Star Blue นั่นเองนะครับ หลักๆแล้วคอนเซ็ปต์ของตระกูล Stealth เนี่ยก็จะเป็นตามชื่อของเขานะครับ Stealth ก็คือบางมันดูเรียบร้อยดูแบบว่าเป็น stylish อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้น้ำหนักตัวของเขานะครับไม่ถึง 2 กิโลนะครับ ออกแบบมาที่ 1.99 กิโลกรัมนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าคุณวางอะไรเข้ามานิดนึงก็จะ 2 กิโลแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเคลมได้ไงว่าต่ำกว่า 2 กิโลอยู่ความหนาประมาณ 19.95 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็ประมาณไม่ถึง 2 เซนติเมตร จะว่าอย่างนั้นก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับทำให้มันเป็นโน้ตบุ๊กที่รางวัล CES Innovation Awards ของปี 2023 เลย เพราะว่าสามารถออกแบบอะไรต่างๆมาใน body ที่บางแล้วก็น้ำหนักไม่มาก ในขณะที่สเปคของเขานี่ก็ไม่เบานะครับ เพราะว่าตัวนี้ CPU เป็น Gen 13 นะครับ i7 แต่ว่าเมืองนอกมี i9 ด้วยนะ แล้วการ์ดจอเนี่ยเป็น GeForce RTX 4070 นะครับ เพราะฉะนั้นสเปคนี้เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปลง Driver Studio หรือว่า Game Ready Driver นั่นเองครับ เดี๋ยวมาว่ากันเรื่องดีไซน์เลยนะครับ ตัว Stealth เนี่ยเว็บแรกที่เห็นนะครับ มันก็ดูค่อนข้างเรียบร้อยนะ ผิดกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ MSI ที่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตระกูล gaming จริงๆเนี่ยมันจะเน้นแสงสีอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้แสงสีมันก็มีแต่ว่าเป็นแสงสีที่แบบดู stealth อะเข้าใจว่าคือแบบมันยังไงอะมันดูแบบเนียนๆเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าได้นะครับ อย่างที่เห็นมีคำว่า Stealth อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยครับมันก็เป็นวัสดุแมกนีเซียมอลอยนะครับหลักๆ แล้วมันก็เป็นโลหะเหมือนกันคล้ายๆอลูมิเนียมนะแต่ว่า texture การสัมผัสอะไรต่างๆ มันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าคุณดูในกล้องอาจจะดูไม่ออกแต่ว่าถ้าคุณไปสัมผัสตัวจริง ก็จะเห็นว่ามันมีการแตกต่างเล็กน้อยเหมือนกันนะครับซึ่งเขาบอกว่าไอ้ texture ของเขาเนี่ยมันเป็น fingerprint proof หรือว่ากันรอยนิ้วมือด้วยเช่นเดียวกันจริงป่ะเนี่ย <laughs> ผมก็รู้สึกว่าโอเค ไม่มีรอยนิ้วมือขึ้นอะแต่ว่ามันก็ยังมีคราบมันคราบเหงื่อขึ้นอยู่ดีนะครับสำหรับคนที่มือมีเหงื่อ แต่ว่าแบบนี้มันดีอย่างตรงที่มันเช็ดออกทำความสะอาดได้โดยง่าย แค่เอาทิชชู่ชุบน้ำนิดหน่อยเช็ดคราบมันก็ออกแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องการรอยนิ้วมือนี่ผมก็อย่างที่บอกไปอะครับ มันก็ไม่ได้กันอยู่ดีอะฮะ ต่อมานะครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ ส่วนตัวจอของเขานะครับก็แน่นอนว่าตามชื่อรุ่น Stealth 16 ก็เป็นจอขนาด 16 นิ้วนะครับ ผมชอบแบบนี้แหละ เพราะว่าสเกลเป็น 16 ต่อ 10 นะครับ หลักๆ แล้วมันก็ต่างกับ 15.6 ตรงที่ว่ามันขยายขนาดออกมาให้เต็มพื้นที่กรอบเล็กลงว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แบบนี้ก็คือคุณเล่นเกมก็น่าชอบทำงานก็น่าชอบ เพราะว่ามีพื้นที่ด้านสูงที่มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กสมัยใหม่ มันจะมาแบบโซนนี้หมดแล้วนะครับ ทางเลือกของตัวจอเนี่ยมันจะมีอยู่ที่3 resolution เลยนะครับ เป็น Full HD 1920 คูณ 1200 165 Hz นะครับ เป็น 2K 250คูณ1600 210 Hz แล้วก็เป็น 4K 3840คูณ2400 120 Hz นะครับ ทั้งหมดนี้เป็น IPS level นะครับ อย่างไรก็ตามผมไม่แน่ใจว่าในประเทศไทยมีจอ resolution ไหนให้เลือกบ้าง แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์เลยก็คือตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ เป็น 2K 250คูณ1600 ที่ 240 Hz นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มีแน่ แต่ว่าอีก 2 ตัวเลือกไม่รู้มีหรือเปล่า เพราะว่าไม่รู้ว่า MSI Thailand เขาเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับ คุณภาพของจอเป็นยังไงนะครับเขาก็ไม่ได้ระบุอะไรมาเลยนะว่าจะรองรับ DCI-P3 เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยสเปคของจอประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กสายสตูดิโอหรือว่าสายครีเอเตอร์แล้วเนี่ยแน่นอนนะครับมันต้องรองรับจากขอบเขตสีแดงต่างๆที่ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็สรุปได้ว่าเป็นจอที่คุณภาพสูงเช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คุณอาจจะเชื่อผมไม่ได้ 100%เพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่คนที่มีไอ้เครื่องทดสอบอะไรด้วยสีจริงๆก็มีนะครับ แต่ไม่รู้ไม่อยู่ไหนแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าถือว่าเป็นจอที่คุณภาพสูงแล้วกันนะครับ แต่ว่า refresh rate 210 Hz นี่มันก็เป็นจอของ gaming นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กสายสตูดิโอก็ตาม อย่างที่ผมว่าแหละครับ body อะไรต่างๆ มันก็คือโน้ตบุ๊ก gaming นั่นแหละ ส่วนกล้องด้านหน้านะครับ มันจะเป็นติ่งที่ยื่นขึ้นมาตรงบริเวณนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เวลาคุณจับแล้วเปิดเครื่องมันจะเข้ามือนะครับ แต่มันก็จะมีข้อแม้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าคุณจับไปเนี่ยจับไม่ดีนะครับ มันจริง ๆ ผมว่าแทบจะทุกครั้งที่เปิดเครื่องเลยนะ ถ้าคุณไม่รู้ตำแหน่งกล้องมันอยู่ตรงไหน คุณโดนแน่นอน เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย แล้วกล้องเนี่ยเป็น layer กระจกขึ้นมาทั้งแถบตรงบริเวณนี้เลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมาคอยหมั่นเช็ดกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณจะ conference จริงๆ เพราะว่ามันจะได้รอยนิ้วมือคุณเข้าไปแบบลืมๆเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงกลางนี้มี privacy shutter อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ ถ้าปิดสีแดงนี้มันก็จะทำการลากม่านมาบังไอตัวยังไงอะมาบังตัวเลนส์กล้องไปเลยนะครับทำให้ไม่ว่าใครจะแฮกมาดูหรือเผลอกล้องลั่นเปิดอยู่อะไรอย่างนี้ ก็ไม่ต้องกลัวจะเห็นอะไรแต่อย่างใดนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ resolution ตัวนี้ยังเป็น Full HD ด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นเทียบกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือรองรับ Windows Hello ฮะ ซึ่งคุณภาพของตัวกล้องเองนะครับก็ Full HD ของเขานะครับจะว่าไปแล้วมันดีไหมมันก็ดีกว่าไอ้พวกโน้ตบุ๊กทั่วๆไปที่เป็น 720p อย่างชัดเจนเหมือนกันนะจากที่คุณเห็นตรงนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันยังคงเป็นกล้องโน้ตบุ๊กอะต่อให้เป็น Full HD มันก็ยังสู้พวกกล้องแท็บเล็ตหรือว่ากล้องหน้ามือถือไม่ได้อยู่ดีนะครับอย่างที่คุณเห็นว่าภาพมันก็ยังไม่ได้คมชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามุมมองของเขาเนี่ยจัดว่าทำได้ดีนะครับระยะการนั่งผมอยู่ที่ประมาณ1ฟุตนะครับก็จะเห็นว่ามุมกว้างประมาณนี้ถ้าถอยออกมาอีกนิดนึงนะครับประมาณ2ฟุตอย่างนี้ก็จะสามารถอัดเข้าไป3คน video conference แบบหมู่อะไรอย่างนี้ได้เลยด้วยเช่นเดียวกันครับ และการใช้งานอื่นๆเป็นยังไงนะครับน้ำหนักฝาพับตัวนี้ผมถือว่าทำได้ดีเลยนะทั้งการจูนการเปิดเองเนี่ยเวลาคุณใช้งานในรถอะไรต่างๆนะครับมันก็สามารถทำได้นะครับโดยที่จอไม่ได้มีการยวบเลยแม้แต่น้อยการพับสูงสุดก็พับได้ประมาณนี้นะครับก็คือเกินสุดไปอีกนิดนึงด้วยซ้ำนะครับนั่นแปลว่าคุณสามารถชันเข่าเล่นได้ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กแบบค่อนข้างจะไม่หนักอย่างนี้ก็ว่าได้นะครับแต่ ร้อนมากนะครับคือผมว่าไม่เหมาะสมกับการชันเข่าเล่นถึงแม้ว่า องศาจอมันจะไปได้แต่ว่าเมื่อกี้ผมแตะแค่ประมาณวินิดๆนะครับก็แทบจะต้องเอาออกแล้วเพราะว่าสเปคของมันยังคงเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็ด้วยความน้ำหนักตัวของเขาไม่มาก sink ก็อาจจะใหญ่ไม่ได้มากความหนาไม่ได้มาก sink ก็ไม่ได้หนาเช่นเดียวกันนะครับทำให้การกระจายความร้อนออกมาเนี่ยมันก็จะไปลงสู่ body เป็นส่วนใหญ่เรียกได้ว่ายังไงก็ต้องใช้งานบนโต๊ะ ส่วนลงมาจากด้านล่างของตัวจอนะครับ อันนี้ตรงแผงคีย์บอร์ดอะไรต่างๆเลยนะครับ texture ตรงนี้สีมันจะออกมาดูค่อนข้างจะน้ำเงินขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ เมื่อเจอกับแสงอะไรเงี้ย เพราะว่าในมุมที่คุณตั้งตรงนี้ยังไงมันก็โดนแสงคุณจะเห็นความเป็นสีน้ำเงินที่ค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีช่องอะไรสักอย่างอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าช่องอะไรนะครับ อาจจะเอาไว้ระบายความร้อนมั้ง แต่ว่าจากที่ผมส่องไฟฉายผ่านแล้วมันก็ไม่ได้ทะลุลงมาอีกฝั่งนะครับ แต่ก็นะมีไว้ก็อาจจะทำให้สบายใจขึ้นนิดนึงในเรื่องของความร้อน เพราะว่าตรงจุดนี้ฮะมันเป็นจุดที่มีความร้อนปล่อยออกมาเยอะมากนะครับ อย่างตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานอะไรนะ เปิดหน้าเว็บอ่านโพยแค่อย่างเดียวนะครับ เอามือไปจับนี่ก็รู้สึกถึงแบบ รังสีอำมหิตรังสีความร้อนที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจแหละ เพราะว่าเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่มันขนาดไม่ได้ใหญ่มาก มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ ก็จะเห็นว่าแผงคีย์บอร์ดของเขาให้แบบ full size เลยนะครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันให้ number pad มา แต่ว่า layout ตรงนี้มันจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะบีบลงมาเล็กนะครับ แล้วก็ตัวบวกอะไรเงี้ยมันจะย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนแทนที่อยู่ด้านขวาเหมือนเดสก์ท็อปปกติ เพราะฉะนั้นแล้ว number pad ให้มาใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าคุณต้องปรับความเคยชินสักหน่อย เพราะว่าถ้าคุณชินกับเดสก์ท็อปมาโดนตัวนี้ก็น่าจะผิดได้พอสมควรนะครับ ปุ่ม power ตรงบริเวณนี้ด้านบนนะครับ ก็จะมีน้ำหนักกว่าปุ่มปกติเล็กน้อยต้องตั้งใจกดนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะตั้งใจกดมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี ยกเว้นว่าคุณไปตั้ง power profile ต่างๆ ให้ปุ่ม power มีหน้าที่อื่นๆ เพราะว่าจากโรงงานเนี่ยเขา disable มาแล้วนะครับ คีย์บอร์ดเองนะครับก็เป็น Steel Series นะครับ RGB จัดเต็มแยกปุ่มเช่นเดียวกันนะครับ ถึงบอกไงว่านี่ต่อให้เป็นซีรีส์ Stealth Studio แต่ว่า Body มันก็ยังคงเป็น Gaming นะครับ คีย์บอร์ดก็ยังคงเป็น Gaming นะครับ รวมไปถึงฟีเจอร์ Gaming ก็ยังคงให้มาไม่ว่าจะเป็นไอ้นี่เลยนะครับ ปุ่ม Control ซ้ายใหญ่สำหรับคนที่เล่นเกม FPS เนี่ย แต่ว่าสำหรับคนที่ตัดต่อวิดีโอที่ชอบ Control ขวาเนี่ย กระจิ๋วเดียวนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจตรงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคีย์บอร์ดของ gaming ล้วนๆ ฟีเจอร์ FN เปิดเป้าเล็งก็ยังคงมีให้มาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วสาย gaming จะชอบโน้ตบุ๊ก MSI มาก เพราะว่าให้ฟีเจอร์นี้มา แต่ว่าอันนี้ โน้ตบุ๊ก Studio ก็เรียกได้ว่าสำหรับคนที่ทำงานเป็นพวก graphic designer แต่ว่าอยากจะแอบเจ้านายเล่นเกมด้วยอะไรอย่างนี้นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็น่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะสมสำหรับคุณนะครับ feeling การใช้งานคีย์บอร์ดเป็นยังไงนะครับตัวนี้ผมว่าอยู่ในโทนที่มีน้ำหนักนิดนึงนะครับไม่ได้มี tactile response แต่ว่าระยะการกดก็ค่อนข้างลึกเวลาคุณพิมพ์ไปนานๆเนี่ยมันไม่ได้เมื่อยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ฟินเพราะว่า tactile response มันไม่เยอะจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่องลอดของไฟ LED ด้านล่างออกมาเนี่ยตัวฟอนต์อังกฤษจะคมเพราะว่า LED อยู่ตรงกลางแต่ว่าฟอนต์ไทยมันก็ลอดออกมาได้แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับเป็นเรื่องปกติของโน้ตบุ๊กที่ขายตลาดทั่วโลกถ้ามันเป็นฟอนต์รองเช่นฟอนต์ไทยหรือภาษาอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ คมเท่าไอ้ฟอนต์หลักเหมือนฟอนต์อังกฤษจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับลงมาด้านล่างนะครับ trackpad ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งการใช้งานของเขานี่มันก็จัดว่าทำได้ดีนะครับก็คือกดตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าด้านบนจะมีน้ำหนักมากกว่ากันอยู่เล็กน้อยสมัยใหม่เนี่ย gaming notebook มันก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่า trackpad สามารถใช้งานได้แล้วสมัยก่อนเนี่ยคือไม่ไหวเลยนะครับเฮงซวยทุกตัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆผมว่าทุกยี่ห้อมันโอเคแล้วนะครับแต่ว่าจะโอเคประมาณไหนอันนี้อยู่ที่ความต้องการของคุณแล้วนะครับซึ่งขนาดก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ texture ก็เป็นแบบกระจกเช่นเดียวกันสามารถใช้ได้ทั้งมือแห้งมือเหงื่อเลยนะครับแล้วก็สีเนี่ยฮะมันก็จะเป็นสีน้ำเงินที่แบบว่าโทนอ่อนกว่าตัว body เล็กน้อยนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ texture ทั้งหมดเนี่ยฮะมันบอกว่าเป็น fingerprint proof เหมือนด้านหลังนะครับเวลาคุณจับมันก็ไม่ได้เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายแต่ว่าตรง trackpad มันก็ยังคงเป็นรอยนิ้วมืออยู่ดีเพราะว่ามัน fingerprint proof แค่ตรงตัว body ของเขานะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวปาดด้วยนะครับก็คือปาดสแกนลายนิ้วมือเวลาคุณล็อกอินเข้าเครื่องเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ใช้ได้ทั้งในส่วนของIR ด้านบนหรือว่าใช้ในส่วนของ Fingerprint ก็ได้แล้วแต่คุณถนัดครับ ดูด้านข้างของตัวเครื่องกันบ้างนะครับหลักๆแล้วก็จะเห็นว่ามีช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับซึ่งถ้าคุณมองเข้าไปคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นซิงค์ทองแดงอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับแล้วก็ซิงค์ทองแดงเนี่ยมันก็ มันเป็นอะไรที่หลายๆคนเขา prefer นะเพราะว่ามันเชื่อว่าเป็นคุณภาพวัสดุที่ดีกว่าอลูมิเนียมนะครับซึ่งตัวนี้ให้ทองแดงมานะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีช่องแลนนะครับเป็น full size ไม่ต้องง้างอะไรเลยนะครับและมาตรฐานเนี่ยมันก็เป็น2.5 นะครับเป็นชิปของ Killer นะฮะถัดมาจะเป็นช่อง HDMI นะครับเวอร์ชัน2.1 นะครับ 8K หรือว่า 4K 120 ได้นะครับแล้วก็ช่อง micro SD card นะครับต่อมาเป็น USB-C 3.2 Gen 2 นะครับพร้อม Output Display Port ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะประกอบไปด้วยช่อง DC in นะครับซึ่งหน้าตามันเหมือนกับช่อง USB-A ข้างๆแบบเฮ้ยนี่มันจะเสียบผิดเสียบถูกอะไรอย่างนี้เลยนะอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอันเนี้ย DC in อยู่ข้างๆช่อง USB-A Super Speed นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีช่อง USB-C Thunderbolt 1ช่องกับช่อง Combo 3.5 หูฟังไมโครโฟนนะครับโดยรวมแล้วนะครับ I/O ตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมก็ว่าตามยุคสมัยแต่ก็มีข้อที่ควรจะปรับปรุงนะครับข้อแรกอันนี้ความคิดเห็นของผมเองก็คือ หน้าตา USB กับไอ้ที่ชาร์จเนี่ยมันดันเหมือนกันนะผมไม่ชอบแบบนี้เลย แล้วมันดันอยู่ข้างๆกันด้วยนะครับ แทนที่จะเอาช่องชาร์จไปไว้ด้านหลัง ซึ่งมันก็อาจจะดูไม่ stealth อันนี้ก็เลยเอาว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับไอ้ช่อง USB-C เนี่ยฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็น USB 3.2 Gen 2 พร้อม Output DisplayPort แค่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะชาร์จ Power Delivery หรือว่าจะใช้ Thunderbolt 4 แล้วก็ Full Function PD ด้วยเนี่ยครับ มันต้องเป็นไอช่องฝั่งขวานี้นะครับ ซึ่งก็อีกนั่นแหละฮะ แทนที่จะเอาช่อง Thunderbolt มาย้ายฝั่งนี้ เวลาคุณชาร์จ DC in ชาร์จขวา ชาร์จ PD ชาร์จซ้ายอย่างนี้เอาไม่ครับ เขาเอามาอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ช่องฝั่งนู้นชาร์จ PD ไม่ได้ด้วย ถ้าคุณจะชาร์จ คุณต้องอยู่ตรงบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ และอีกอย่างตำแหน่งการชาร์จเนี่ย มันต้องลากผ่านไอตัวที่มันเป็นช่องระบายความร้อนตรงนี้ ซึ่งคุณคิดสภาพนะครับ คุณก็คงแบบไม่อยากใช้มันผ่านช่องนี้ใช่ไหมคุณก็อาจจะต้องมีการแบบเยื้องสายออกมาหน่อยนะครับ แล้วก็สายชาร์จอยู่ตรงนี้ เมาส์คุณจะอยู่ตรงไหน มันก็ต้องวางอยู่ตรงนี้ เวลาสะบัดเมาส์ไปมาก็อาจจะมีไปโดนสายชาร์จบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อเสียของเขา ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมออกแบบมาให้อยู่ฝั่งนี้ อยากจะให้คนใช้เมาส์เล่นมือซ้ายเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เป็นข้อเสียที่ผมจากการใช้งานแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ซีเรียสก็ได้เพียงแค่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ทีนี้มาว่ากันเรื่องลำโพงบ้างนะครับลำโพงตัวนี้ก็จัดว่าเยอะนะ เป็นโน้ตบุ๊กที่ลำโพงให้มาเยอะที่สุดแล้วก็ว่าได้นะครับ ด้านบนเนี่ยมี Tweeter 2 นะครับ ก็คือเป็นลำโพงที่เสียงกลางเสียงสูงนะครับ ยิงขึ้นองศานี้เข้าหูพอดี ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ผมว่าโอเคนะครับ ในขณะที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเน้นอยู่ล่างเดียว แต่ตัวนี้มีบนด้วย แล้วก็มีล่างด้วยนะครับ ด้านบน 2 ด้านล่างตรงนี้อีก 4 นะครับ ก็คือมีวูฟเฟอร์อีกฝั่งละ 2 นั่นเองนะครับ คุณภาพเสียงที่ให้ออกมาเป็นยังไง ผมบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เสียงมาในโทนที่ค่อนข้างเปิดมากนะครับ มิติในการเล่นเกมอีกแล้วไม่ใช่โน้ตบุ๊กเล่นเกม แต่ว่ามันจูนเสียงกับเล่นเกมอ่ะคือคุณเมื่อกี้ผมไปลอง ฟังคลิปโฆษณา Valorant มาครับโอ้โหมิตินี่แบบฟิวฟ้าฟิวฟ้าโอ้โหดีมากเลยนะครับ พอฟังเพลงเป็นยังไงนะครับ ก็ยังเสียงเปิดอยู่นะครับเบสพอมีไม่ได้หนักมากนะครับ เสียงแหลมค่อนข้างเป็นประกาย เสียงกลางก็ถือว่าไม่ได้ดีอะไรมากเฉยๆนะครับ โดยรวมแล้วก็เป็นลำโพงโน้ตบุ๊กที่อยู่ในฝั่งค่อนข้างดีแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่าก็ไม่ทำให้คุณผิดหวังหรอกครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับความดังบอกได้เลยว่าตัวนี้ดังมากนะครับ ดังแบบเต็มห้องเลยก็ว่าได้ และต่อให้เปิดดังสุด เสียงก็ไม่เครียดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมให้ลำโพงผ่านนะครับ แต่ก็ตามราคาของเขาอะนะ ทีนี้มาต่อเรื่องสเปคบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะ CPU ที่ให้มาเป็น Intel Core i7 นะครับ 13700H นะครับ ก็ไม่ใช่อะไรที่พิเศษ ไม่ใช่ HX ไม่ใช่ตัวท็อปอะไรนะครับ แต่ก็ยังเป็น CPU ตัวที่มาตรฐานรองรับทั้งการเล่นเกมและการทำงานแบบสบายๆอยู่ดีนะครับ 6 Performance Core 8 Efficient Core แล้วก็ thread ที่ 20 thread นะครับ ก็น่าจะเหลือๆทั้ง 2 งานนะครับ อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าเดสก์ท็อปนะครับ แต่มันก็สำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็จัดว่าโอเคแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของ Memory นะครับ อันนี้ก็เป็น Memory ที่ 32 GB นะครับ ถามว่าต้องอัพเพิ่มไหม คือผมว่าไม่จำเป็นต้องอัพอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เพราะ Memory 32 เนี่ยผมว่ามันเพียงพอทั้งการเล่นเกมและก็การทำงานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณอยากจะอัพเนี่ยคุณก็ถอดเปลี่ยนเป็น 64 กิกก็ได้ ในกรณีที่คุณอยากจะทำงานที่ต้องการแรมมากกว่านี้ แต่สำหรับการเล่นเกมผมคิดว่าอันนี้มันไม่จำเป็นจะต้องอัพเพราะว่า 32 เนี่ยเหลือแล้วนะครับสำหรับเกมโดยความที่ resolution อะไรต่างๆของจอมันก็ยังไม่ใช่ 4K แล้วก็เกมสมัยนี้มันก็ไม่ต้องใช้อะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้วในส่วนของ Memory นะ แต่ว่า VRAM การ์ดจอเดี๋ยวค่อยมาว่าอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาฮะในส่วนของการ์ดจอนะครับก็จะเป็น GeForce RTX 4070 นะครับหรือว่าจะเป็นการ์ดจอแบบว่า on CPU มันก็มีให้มานะครับตัวนี้ก็มี MUX ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง 4070 ของเขาเนี่ยฮะมันก็เป็น VRAM 8 กิกนะครับซึ่งถือว่าเพียงพอนะผมให้คำว่าเพียงพอยังไม่ใช่คำว่าเหลือนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมบางเกมนะครับถ้าคุณอยากจะปรับสูตรจริงๆ VRAM ก็ต้อง8กิกนะครับซึ่งตัวนี้มันก็ได้นะครับแต่ว่าจอก็ยังไม่ใช่ 4K เพราะฉะนั้นก็ยังได้อยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น 4K กับ VRAM 8 กิกอันนี้อาจจะไม่ไหวนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของคุณนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตัวนี้ฮะมันมี maximum graphic power หรือว่าค่า TGP อยู่ที่ 105 วัตต์นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะยังไม่ได้สูงที่สุดในตลาดนะครับเพราะว่าด้วยความที่body เขาบางลงมานั่นแปลว่าคือ sink มันก็ใหญ่มากไม่ได้นะครับถ้า graphic power เยอะก็อาจจะต้องแบบมีการระบายความร้อนที่ดีกว่านี้นะครับซึ่งอันนี้ก็แน่นอนนะครับอาจจะยังไม่ใช่โน้ตบุ๊กสเปค RTX 4070 ที่แรงที่สุดจะว่าอย่างนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจากการทดสอบแล้วตัวนี้ฮะผมไม่ขอทดสอบเกมอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่โน้ตบุ๊กเล่นเกมนะครับตัวนี้ผมทดสอบในส่วนของ Cinebench R23 มา ซึ่งก็จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการทำ Cinema 4D ซึ่งจะตรงกับการใช้งานของโน้ตบุ๊กตัวนี้มากกว่านะครับหลักๆแล้วนะครับ Cinebench R23 ตัวนี้ Multi Core CPU นะครับทำที่ 18,000นะครับส่วน Single ทำให้ที่ 1,865 นะครับโดยรวมแล้วก็ยังคงเป็นมาตรฐานของ i7 13700H ตัวนี้นะครับไม่ได้แรงอะไรดีเดถึงขั้น Desktop แต่ว่าถ้าคุณถามว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่พอสำหรับการทำ Modeling ไหมผมก็ตอบเลยแล้วกันว่ามันก็ยังพออยู่นะครับตามสไตล์ของสเปคโน้ตบุ๊ก gaming แบบนี้แล้ว แต่ว่าก็ต้องกลับมาเรื่องเดิมนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนของเขาที่มันอาจจะยังไม่ได้หนาเท่าไอ้พวกโน้ตบุ๊ก gaming นี่อาจจะเป็นสาเหตุมั้งที่ว่าปีนี้ MSI เขาตระกูล Stealth มายัดเป็นของในส่วนของ Studio มากกว่านะครับไม่ใช่สาย gaming โดยตรง เพราะว่าเขาต้องมีการลดกำลังไฟของในส่วนของหลาย ๆ อย่างลงมา เพราะว่าถ้าเขาทำ Dynamic Boost อะไรต่าง ๆ เต็มเท่าโน้ตบุ๊ก gaming แล้วเนี่ย body นี้ผมคิดว่าไม่น่าจะเอาอยู่ครับ ส่วน storage นะครับ อันนี้ก็ให้เป็น M.2 NVMe มา 1 ตัวนะครับ ยังไม่ได้ต่อ RAID 0นะครับ เป็นของทาง Micron ขนาด2 TB นะครับ format แล้วประมาณ 1881 GB นะครับ อันนี้ค่า read ประมาณ 6.5 กิกค่า write ประมาณเกือบๆ5กิกนะครับ ถามเพียงพอไหม ถามตัวคุณเองนะครับ ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กสตูดิโอเนี่ยก็แปลว่าน่าจะมีคนเอาไปทำงานโมเดลลิ่งหรือว่างานตัดต่อนะครับ ซึ่งถ้าเป็น footage 4K แบบงานรับประจำจริงๆเนี่ย2เทอาจจะไม่พอนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่มีพื้นที่หายใจพอสมควรนะ ประมาณว่ายังเหลือพื้นที่ให้ตัดแล้วก็เก็บได้ประมาณแบบแล้วแต่ขนาดงานของคุณนะครับ แต่ถ้าเป็น1เทเนี่ยจะไม่พอ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าโน้ตบุ๊ก segment เนี้ยก็ ถ้าไม่ให้แบบเป็น RAID 0มาก็น่าจะให้โดยรวมเป็น4เทราไบต์อะไรอย่างนี้ น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าเหมาะสมกว่า อันนี้ผมรู้สึกว่า2เทอาจจะยังน้อยไปนิดนึงนะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สำหรับตัวนี้ผมก็ไม่มีข้อติอะไรมากนะครับ ยกเว้นในเรื่องของราคานะครับ คือการใช้งานตัวหลักๆของมันเนี่ยมันก็ดีทุกส่วนนะครับ เพียงแค่ว่าพอมาเห็นราคาแล้วคือผมต้องอ่านโพยมันยาวมาก คุณฟังดีๆนะ 1 1 3 4 9 0 113,490 บาทนะครับ นี่มันราคาหรือ serial number เนี่ยฮะยาวขนาดนี้นะครับอ่ะการใช้งานไม่ว่านะครับ แต่ว่าคือราคามันคุ้มกับตัวหรือเปล่า อันนี้คุณต้องถามตัวเองนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าราคาแบบนี้ควรจะได้สเปคที่ดีกว่านี้หน่อยนะครับ อย่างน้อย CPU ก็ควรจะเป็น i9 HX ไหมแล้วก็การ์ดจอนี่แบบนี้มันก็ควรจะได้ 4090 แล้วนะ แต่ว่าถัดมานะครับก็คือ body มันไม่ได้ใหญ่ไง ก็เลยอาจจะใส่ไอ้2ตัวนั้นซึ่งปล่อยความร้อนออกมาสูงมากไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่ตัวเขาเป็นยังไงนะครับ โดยรวมแล้วมัน 99.9 วัตต์ hour ซึ่งก็น่าประทับใจนะ ถ้าเขายัดเข้าไปได้ใน body ที่หนักไปถึง 2 กิโลแบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่การ์ดจอมันค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้งานจริงๆ ด้วยแบตเตอรี่ ถ้าไม่เปิด MUX หรืออะไรเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าไหลพอสมควรนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่ผมถ่ายเทปนี้นะครับ ก็ประมาณ 100 ตอนนี้เหลือ 50%นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ในเรื่องความร้อนนะครับ ผมบอกตรงนะมันไม่ไหวอะครับ ด้วยความที่ body มันบางนะครับ และสเปคมันแรงทำให้คุณเล่นบนตักนี่คือผมสะดุ้งจริงนะ คือมันร้อนนะครับ แล้วก็จับอย่างเงี้ยถืออย่างเงี้ยมันก็จะมีความร้อนส่งออกมาอยู่มากพอสมควร อย่างที่คุณเห็นตรงนี้ตัวเลขแบบนี้ครับ เอาจริงๆ ถ้าคุณเอามือไปจับอะไรแต่ละส่วนมันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายหรอกครับ เอาเป็นว่าความร้อนตัวนี้ยังเรียกว่าเอาไม่อยู่แล้วกันนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิของการใช้งานจริงๆ มันมีการ throttle อะไรไหมมันก็ไม่ได้ throttle อะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ไม่ได้ boost ไปเยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ปัญหาหลักๆของอุณหภูมิเลยเนี่ยก็คือมันจะแผ่ออกมาด้านนอกเยอะเท่านั้นเองนะครับ เสียงพัดลมตัวนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดังอะไรนะครับ จากการที่ทดสอบมาทั้งในส่วนของ 3D Mark ส่วนของ โหลดของ CPU อะไรต่างๆ มันก็ไม่ได้มีเสียงออกมาให้น่ารำคาญเหมือน Gaming Notebook นะครับ การระบายความร้อนตัวนี้เรื่องเสียงของเขาผมคิดว่ามันไปทางโน้ตบุ๊กสายทำงานก็คือค่อนข้างสุขุมมากกว่า ไม่มีพัดลมแบบฟีดอะไรเลย ให้ได้ยินแม้แต่น้อยนะครับ แต่ก็กลับมามันระบายความร้อนไม่ทันนั่นเอง และส่วนอื่นมีอะไรให้ติอีกบ้างนะครับ อันนี้ไม่รู้จะติหรือจะชมนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางโน้ตบุ๊กตัวนี้ จริงๆแล้วโน้ตบุ๊กตัวนี้ถ้าไม่ได้บอกคำว่า Studio เนี่ยยังไงมันก็คือโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ให้ฟีเจอร์ต่างๆที่เป็น gaming มาเลยนะครับ คีย์บอร์ดเองก็เช่นกัน layout เนี่ยครับ ผมว่ามันเป็น gaming เพราะถ้ามันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานจริงๆเนี่ย มันก็เรียกได้ว่า control ขวาควรจะใหญ่กว่านี้ไหมสำหรับคนที่ใช้ตัดต่อวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็แล้วแต่คนใช้อ่ะอันนี้ก็ว่าไปตามเดิมนะครับ เป็นดีไซน์ gaming 100%เพียงแค่ว่าเอามาลง RTX Studio Driver เท่านั้นเองนะครับ ส่วนอื่นนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าคุณก็ควรจะไปลองเล่นเองนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนี่เป็นราคาที่ผมว่าค่อนข้างจะตกใจเหมือนกันนะครับ กับโน้ตบุ๊กที่มันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงาน ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่ามันคุ้มก็ได้ แต่ว่าคุ้มไม่คุ้มเนี่ยมันอยู่กับการใช้งานคุณนะครับ ว่าคุณใช้แล้วคุณสบายใจหรือเปล่า คุณพอใจกับเงินที่คุณจ่ายไปหรือเปล่า ควรจะไปลองเล่นตัวจริงนะครับ ของแบบนี้เชื่อรีวิวอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่านักรีวิวปกติเขาก็ถูกจ้างมาอวดกันอยู่แล้วแหละฮะ